บทที่สี่นะคะ เรื่องของภาษาคอมพิวเตอร์และการพัฒนาโปรแกรม จุดประสงค์ของบทนี้เขาบอกว่า มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานและชนิดของโปรแกรมแปลภาษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ในบทนี้เดี๋ยวเราเรียนจบแล้วเราก็จะเข้าสู่การเขียนโปรแกรมแบบพื้นฐานนะคะ ทีนี้เรามาดูโปรแกรมภาษาก่อนใน สี่จุดหนึ่ง ภาษาคอมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชุดคำสั่งแต่ละคำสั่งมาต่อเรียงกัน เราเรียกว่าโปรแกรมต้นฉบับ หรือ source โปรแกรม หรือรหัสโปรแกรมนะคะ รหัสโปรแกรมหรือว่า source code เราจะเรียกได้สองแบบนะ ภาษา ภาษาคอมเป็นชุดคำสั่งที่เรียงต่อกัน เขาเรียกว่าโปรแกรมต้นฉบับ source โปรแกรม หรือจะเรียกว่ารหัสโปรแกรมหรือ source code ก็ได้ ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่า source code นะคะ จากนั้นต้องแปลงเป็นภาษาคอมที่ทำให้เครื่องอ่านได้ เราเรียกว่าการ execute โปรแกรมนะคะ เพราะโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่สามารถอ่านภาษาเราเราได้นะ ต้องทำเป็นภาษาคอมก่อน ต้อง execute ก่อน คอมพิวเตอร์ถึงจะเข้าใจนะคะ ทีนี้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Assembly จะต้องใช้ตัวแปลภาษาเป็นภาษาเครื่อง เรียกตัวแปลภาษานี้ว่าตัวแปลภาษา Assembler นะ ถ้าเราจะใช้ภาษา Assembly ในการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราต้องใช้ Assembler แปลภาษาให้เครื่องคอมพิวเตอร์อ่านก่อนนะคะ ขั้นตอนนะคะ โปรแกรมต้นฉบับหรือภาษา Assembly เอาใช้โปรแกรมแปลภาษาละค่ะ ใช้ Assembler แปลภาษาให้คอมพิวเตอร์เข้าใจ ก็ได้เป็นรหัสเครื่องออกมานะคะสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง จะมีวิธีการแปลอยู่สองประเภท คือ หนึ่ง แปลคำสั่งทีละคำสั่ง จากนั้นแปลคำสั่งบรรทัดต่อไป เช่น การเขียนโปรแกรมภาษา Basic ตัวแปลภาษานี้เราเรียกกันว่า Interpreter นะคะ ถ้าพบข้อผิดพลาดในบรรทัดไหนก็จะหยุดทำงาน ให้เราแก้ Error ในบรรทัดนั้นก่อนถึงจะแปลบรรทัดต่อไปนะคะ Interpreter คือเมื่อเราเขียนเสร็จนะ มันผิดพลาดปุ๊บเราก็ต้องแก้ แล้วก็ถึงจะเขียนบรรทัดต่อไปได้นะคะสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูงนะคะ จะมีการแปลอยู่สองวิธี เอ่อ สองประเภทคือ แปลคำสั่งทั้งหมดรวดลายเดียว อ่า ไม่ใช่ดิ แปลคำสั่งทั้งหมดรวดเดียว จะแปลเป็นรหัสเครื่องเมื่อพบ error บรรทัดไหนก็จะให้แก้ไขบรรทัดนั้น จนไม่เหลือ error เลยถึงจะรันโปรแกรมให้เรานะคะ เราเรียกตัวแปลภาษานี้ว่า compiler อันนี้เราจะเจอในภาษา C นะคะ ภาษาระดับสูง อ่ะทีนี้ดูดูนี่นะคะ Interpreter นะ Interpreter หรือโปรแกรมต้นฉบับก่อนนะ มาเป็น Interpreter Interpreter ก็จะแปลทีละบรรทัดนะ เราจะพบใน Basic เราจะได้เป็นภาษาเครื่อง Compiler ค่ะ Compiler ทั้งหมดเลย คือพิมพ์เสร็จแล้วก็ compile ทั้งหมดเลย compile คืออ่าอะไรเขาเรียกว่าแปลแปลภาษาทั้งหมดก่อน เมื่อพบ error ก็จะให้เราแก้ไขนะ พอแก้ไขทั้งหมดถึงจะรันได้ได้เป็นภาษาเครื่อง แต่อันนี้ interpreter คือคือต้องแก้ทีละบรรทัด ทีละบรรทัดนะคะ ถึงจะได้เป็นภาษาเครื่องเหมือนกัน ประเภทของโปรแกรมค่ะ ประเภทแรกเป็นโปรแกรมระบบปฏิบัติการหรือ Operating System ย่อจากคำว่า โอ เอส ทำหน้าที่ดูแลระบบรวมทั้งติดต่อกับฮาร์ดแวร์ส่วนต่างๆ ควบคุมการทำงานของคีย์บอร์ด เมาส์ มอนิเตอร์ นะคะ หรือจอภาพ ระบบอ่าน ระบบบันทึก ทำให้ผู้ใช้และผู้พัฒนาโปรแกรมไม่ต้องเขียนโปรแกรมติดต่อกับระบบเองนะคะ เพราะว่าเรามีโปรแกรมที่ใช้ติดต่อกับระบบ เป็นโปรแกรมระบบปฏิบัติการ ชื่อ DOS DOS ย่อมาจาก Disk Operating System DOS นี่ไม่ค่อยใช้แล้วนะคะ Windows เอ็กซ์ พี เจ็ด แปด Mac โอ เอส Unix ตอนนี้มี สิบ แล้วนะคะ มี Windows สิบ แล้ว แต่ยังไม่ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่ โอ เอส ที่เราใช้ติดต่อกับระบบก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows Windows เจ็ด นะคะ อันที่สองค่ะ โปรแกรมอเนกประสงค์ Utility Program ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ เช่น โปรแกรม Test Test Speed หรือ Antivirus ต่างๆ นะคะโปรแกรมประยุกต์ค่ะที่สามเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป เช่น โปรแกรมทางบัญชี เอ็ม เอส Office Photoshop อะไรต่างๆ ที่เขาจัดทำมาให้เราใช้ อันนี้แหละเขาเรียกว่าประเภทของโปรแกรมนะคะ สี่จุดสาม ภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับพัฒนาโปรแกรม อ่าเรามาดูอันแรกเลยภาษา Basic Beginner is all purpose Symbolic Instruction Code รูปแบบคำสั่งจะง่ายนะ ภาษา Basic นะคะ คนก็เข้าใจง่ายนะคะ ภาษา Fortran หรือ Formula Translator มีประสิทธิภาพสูงทางด้านการคำนวณ เหมาะกับการเขียนโปรแกรมทางด้านคณิตศาสตร์ ภาษา COBOL นะคะ Business Oriented Language เหมาะกับการเขียนโปรแกรมทางธุรกิจบัญชีนะคะ แต่ถ้าเราจะเรียนกันเราคงคงจะใช้เป็นภาษา Basic หรือภาษา C อ่าภาษาปาสคาลเขาบอกส่วนใหญ่ใช้สอนนักเรียนเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ภาษา C เป็นภาษาระดับสูงทำงานบนระบบปฏิบัติการต่างๆได้เป็นอย่างดี ควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์โดยตรงนะ โดยไม่ต้องไปแปลอะไรมากมายนะคะ ภาษา C พัดพัด อ่า C บวกบวกนี่แหละเขาเรียกว่า C พัดพัด เป็นภาษาระดับสูง สามารถเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุได้ มีโครงสร้างที่ซับซ้อนนะคะ นิดหนึ่งนะคะ ภาษา Visual Basic คล้ายกับภาษา Basic นิยมนำมาเขียนบนระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ มีความนิยมมากเลยนะคะ Visual Basic ภาษา Java เขาบอกปัจจุบันนำมาเขียนโปรแกรมบนระบบปฏิบัติการเครือข่าย นำมาเขียนโปรแกรมบนมือถือเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ในบทที่ สี่ ก็จบนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง